ป้าก็ไปเบิ่งใกล้ๆเที่ยงแดงก็บอกว่า ที่ไปเบิ่งใกล้ๆกัน
เรายัดใส่มือพอผมจะเอาเงินให้เขาได้ไม่ยอม ใช่รอโอนอยู่
แม่จ๋ายืนสองฝั่งนะคะขอทางเป็นทางให้น้องออกนะคะขอเป็นช่องให้น้องเดินออกมานะคะ เดี๋ยวน้องเดินออกมาจับมือนะคะรอได้เลยจ้า
จับมือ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 
รอตรงนี้
ดูว่าไม่มีใครตามเรามา เห็นสองสาววิ่งไปไหนไม่รู้จะไปดักที่หน้ามั้ง เขาลงลิฟต์ เขาบ๊ายบาย
ไม่ใช่ที่นี่เลย ติดแน่ไหม
ยิ้มให้ด้วย
เป็นข้างบนอยู่กลางนะ
อ๋อเหรอชั้นไหนคะสี่เหรอ ครับไปดูไปชั้นสี่ ผู้สองสาวแล้วนะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาตัวนี้ไปให้กันนะ ท็อฟฟี่ดำเนินสะดวกถั่วลิสง จะไปขายไม่หรอ เพลงยากเลยตาย เข้าอยู่ นั่นน่ะ
เอานี่ไหม
โบโบ เอาถั่วลิสงไปให้
ชีวิตลูกแม่ เลยมาวัดบ้านแค่ วันนี้พ่อป่วยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขาใครสนใจพี่อะไรอ่ะทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าวน้องชายน้องชาย แม่ช่วยบรรเทา ความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อป่วยช่วยดล
เมื่อไรจบเพลงจะบอกด้วย
ให้คนร
กัลับไปออกให้มาใหม่
กคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขา สักที มันมาแล้วมันก็ไป
พี่การบอกมันมาแล้วก็ไป
เพลงมันนานอ่ะนะ ค่อยขึ้นตอนจบ
บอกว่าให้แอบก่อน
ให้เนี่ยให้เขานี่แหละท็อฟฟี่ดำเนินสะดวกถั่วลิสงนี่แหละ
แต่เมื่อกี้เห็นนะเก็บไว้ในอันในกระเป๋าอันหนึ่ง
แต่ว่าให้อันเดียว
ไหนไหนโชว์ทัฟฟี่ดิ
ไม่ใช่เต็มถุงเหรอ
ให้อันเดียว เตรียมไหมเตรียมมุกแล้ว เอาหิวปะเนี่ย แล้วเพลงนี้นานด้วย
ใช่
แต่เขาต้องมารอเราเนี่ย
เขาปิดจ็อบไปเลยสักที
ไม่กลับบ้านไม่ได้ กลับก็กลับไม่ได้ต้องรอสองทุ่ม
ลูกไปไหนดีเรา
ปากซีดไหมเนี่ย
ไปไหน นิดนึงเติมหน่อย
เอามาเติมลิป ลิปลิปแดงๆไม่ต้องแดงมากนะ
แบตเข้าไหมลูก
ไม่เข้าครับ
อ่ะ ของหนูใส่อะไร
ใส่นี่ นี่ใช่ไหม ไม่เป็นไร
ใช้อะไร
ไทป์ซี
ใช้แบบปกติแบน
อันนี้ไหมล่ะเอาดูดเลย
สองใช้เรายิงเข้าตัวเองด้วยนะ
เอาไหนดีอ่ะ
ซีกับ
พี่มีแบตเยอะไหมอ่ะ มีเรียนด้วย สิบแปดหรือแปดสิบเอ็ดครับบอกมา
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
ได้อ่านได้ยัง
ได้แล้วครับ
อ๋อ
มีอันใหม่ มีนำเสนออันใหม่เพิ่งซื้อ
ว่า วันหลังไม่ต้องพกมาหรอก ขอหน้างาน
มาเป็นปอกเลย มันเพิ่งกินกินไก่ดิบมา อ่ะจบแล้วจบแล้ว เห็น
พี่ลุ้นสายตาเองว่าเองจะพูดอะไรกับพี่
เป็น เอฟ ซี มานานนะครับวันนี้มีของมาฝากด้วยเป็น ท็อฟฟี่ดำเนินสะดวกถั่วลิสง
เอามาฝากเม็ดหนึ่ง โอ้ ได้พวงมาลัยตั้งเยอะตั้งแยะเองให้พี่แค่อันเดียว อันนี้พาแม่แม่มาด้วยใช่ไหม โอ้ขอบคุณครับเป็นเกียรติอย่างสูงโอ้ยหมดยอดผมอีก ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่แม่ครับนะฮะ เอฟ ซี น้องๆไรอันนะครับขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี การทัศนะวันนี้ก็มาบางส่วนนะครับบางคนข้อเข่าไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยได้เดินมานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ อารมณ์เหมือนสสมาหาเสียงยังไงก็ไม่รู้ ถ่ายรูปเหรอครับเอ้าไอ้หนูมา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 นี่มานี่มานี่ เออ น้องชายจะกลับแล้ว เออเนี่ย น่ามีเพลงคู่กันสักเพลงเนาะ
ทำไมตากล้องสวยขนาดนี้ จีบได้ไหมตากล้องเนี่ย
ถ้า เอฟ ซี มาเยอะไอ้โดนโดนแน่ นะนะครับโอ้ได้ครับมาครับมาครับขอบคุณนะฮะ ขอมากขอบคุณมากๆครับ ผมให้น้องชายผมนะครับน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ วันนี้เพิ่งเล่นเสร็จนะครับขอบคุณที่แวะมาหาพี่ชายติดตามได้นะครับไม่หมดหนี้นะครับกล้องไหนลูก กล้องไหนฮะโอเคครับ หนึ่งสองสามขอบคุณฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับทอฟฟี่นะครับแม่มีอีกสักร้อยไหม ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณจ้ะขอบคุณครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ด้านข้างด้านข้างมีใครจะให้ตังค์อีกไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะโอเคนะครับผมขอบคุณนะฮะ ครับผม ขอบคุณนะครับแม่แม่ทุกท่านนะครับ ครับขอบคุณแม่แม่น้องไรอันทุกคนนะครับที่น่ารักมากตลอดเวลามาหาการด้วยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับความจริงผมลงได้แล้วนะครับผมได้เงินแล้วนะฮะโอ้ยังอยู่อยู่นะ โอเคครับขอบคุณนะครับน่ารักมาก ตัวจริงกับในทีวีอะไรหล่อกันจ๊ะ ตัวจริงนะ ของฝากเหรอ ขอบคุณครับหนึ่งพันบาทโอ้ยจากใครนะ โอ้ขอบครับคุณแม่ครับอยากให้น้องไรอันมอบให้ใช่ไหมขอบคุณนะอ่ะทอนมาเก้าร้อย เองนี่ขี้งกกับพี่จริงเลยนะตั้งแต่เอาลูกอมมาให้ได้อันเดียวเนี่ยนะครับ น้องชายผมจะกลับแล้วครับเสียงปรบมือให้กับน้องไรอันด้วยนะครับ น้องชายแวะมาหาขอบคุณนะฮะ เออน้องชายน่ารักมากโอ้ล่ำซำจริงวันหลังเดี๋ยวถ้าไรอันมีงานที่ไหนผมเอางานไปด้วยทุกที่เลยนะครับผมขอบคุณจ้าขอบคุณนะจ้าน้องๆหนูๆจ้านะครับ เจ้าภาพที่ไหนงานคู่การไรอันอย่างเงี้ยนะฮะเออมาครับคุณแม่ขอบคุณนะครับน่ารักมากๆนี่ข้อสอบข้อทหารเวทีมาข้อสอบที่พอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ลงลิฟต์สิลงลิฟต์
ไอ้หนู มะนาวสองลูก
นี่นะ
หมดได้แบตยังใช้ได้อยู่ไหม โอเค เออเออ
คอมพลีทแล้ววันนี้ในการทัศนคติ ไม่ค่อยดี เราก็เดินไปหา
อันนี้เดี๋ยวเขาปล่อยอันตรงนี้นะอันกลับเอง
เดี๋ยวจะดมดมทางกลับบ้าน เดี๋ยวดมทางกลับบ้าน
คนไม่ใช่หมู
เดี๋ยวจะไปหาให้
เช้าอ่ะใช่โค้ชเคไหม
ไม่ใช่โคเช นี่วง โนวันเอล
พี่น้องนั่งดี
พี่คิดถึงคนเกาหลีเลยค่ะ
โนวันเอล
หรอ รู้ได้ไง
เขาเห็นนักร้องนำวงมาหนูก็เลยโบเซิร์ชแล้วเห็นหน้าพี่หาใช่เลย
อ๋อ
เอาขอบคุณครับ
โค้ชเช
โคเช รู้จักไหมโคเช
ที่เทควันโดอ่ะ
โคเชได้สัญชาติไทยแล้วเนี่ย
ต่อไป
ตื้อตื้อตื้อ
ไม่ตื้อค่ะใส่เพลงเลย
เอาที่คุณเต้นข้างหลังครับ มีนะ
ใครมีความรู้ช่วยบอกผม
โบ
เนาะเร็วเลยล่ะ มาเรื่อง
น้องๆแดนเซอร์พร้อมไหมครับ พร้อมไหมเต้นได้นะ โอเคนะพร้อมนะอ่ะสิบห้าไปเอาบังไฟเรียบร้อยแล้ว ใครรู้ผมว่าที่นั่นเดี๋ยวนี้เชิญนะไปที่ครับ ผู้ใดร้องเรื่องอีสานได้ยกแขน
ไปเดียว
บายเจอกันโบโบเข้าไปสิ